อย่างไรเล่าบัดนี้นายของเจ้าสัดทอดว่าเจ้าคอยยุยงแนะนำทุกสิ่งไปเป็นต้นเหตุให้เกิดความแตกแยกและวาจาของเจ้าไอ้โมหันจึงทำให้เกิดการสู้รบกัน เรื่องนี้มีแต่เจ้าสองคนที่สมคบคิดไม่มีผู้ใดอื่นอีกจริงหรือ เมื่อสอบสวนจนได้ความแล้ว สุครีพก็ได้เข้าไปกราบทูลพระพรตและพระสัตรุดตามคำให้การของเฉลยทั้งสอง พระพรตได้ฟังก็ทรงเอ่ยว่าคำให้การของทั้งคู่นั้นหาจริงไม่ แต่ครั้นเราจะแคะไขไล่เลียงไป ก็อาจจะพัวพันถึงนางมณโฑผู้เป็นแม่ได้ เรื่องของนางมณโฑนี้เราจะยกไว้ด้วยเห็นแก่ขุนกระบี่องคตกับท้าวทศคีรีวงศ์ก็แล้วกัน เอาละจงเร่งนำตัวขุนยักษ์ทั้งสองไปตระเวนแล้วสำเร็จโทษเสียในวันนี้เถิด องครักษ์จึงได้คุมตัวทศพินและวรณีสูรเข้าเมืองไป ครั้นไปถึงนครลงกา ก็มีการตีฆ้องร้องขาน ทั้งเฆี่ยนตีประจานไปตามถนน ทศพินและวรณีสูรอดทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวจำต้องร้องไปว่า
ใครใคร
ผู้ใดอย่าดูเยี่ยงข้า ผู้เป็นกบฏต่อเบื้องพระบาทองค์พระจักราอวตาร